สวัสดีครับผมต้น Zerocos และนี่คือการสอนทำ รูปปกคลิป ปกคลิป คืออย่างที่เห็น เนี่ยพวก เดี๋ยว เนี่ยพวกใน channel ผมจะมีแบบรูปปกคลิปอย่างเงี้ย อะไรแบบเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเลื่อนมาเนี่ยพวกเนี้ย แล้วนายดัฟเฟมาเตอร์ถามว่าทำยังไง นะผมก็ โอเคเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนไว้ให้ สำหรับ ในแฟกดัฟเฟมาเตอร์แล้วก็ใครหลายคนที่อยากจะรู้วิธีทำนะครับโอเคไปเริ่มกันเลย โปรแกรมที่ผมใช้คือ Photoshop Adobe Photoshop ซึ่งจะใช้เวอร์ชันไหนก็ได้แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชัน6 CS6 แล้วเราก็ใช้ Google ค้นหารูป นะ เกมที่ อย่างสมมติผมจะ เอาเกมอะไรดีวะ Dead Island Riptide Riptide ใช่ Riptide Riptide <laughs> แม่ง Riptide Dead Island Riptide นี่ก็มาเยอะแยะ รูป เยอะมาก จะเอารูปไหนเลยครับ จะเอารูปไหนดี รูปไหนดีวะ พอหาตอนแรกก็คิดไม่ออกจะยกตัวอย่างเกมอะไร พอคิดออกก็หารูปไม่เจอพอหารูปที่ว่าน่าเอามาทำไม่เจอ รูปนี้เป็นไงฮะ รูปนี้แหละน่าสน แล้วเราก็เซฟไปเลย แล้วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยว ถ้าเกิดสมมติว่าเลือกรูปที่มันมีแบบโลโก้แปะไว้อยู่แล้วอย่างเช่นเงี้ย มีโลโก้เกมแปะไว้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับแต่ที่ว่าผมเลือกไปเมื่อกี้ มันไม่มีโลโก้แปะแล้วก็ เลื่อนเข้าไป ได้แล้ว Riptide โลโก้ PNG น่าเยอะแยะ เสร็จแล้ว โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ PNG PNG คือจะไม่มีพื้นหลังนะข้างหลังนี่มันจะเป็นลายตารางไปเลย อย่างนี้อย่างเช่นอย่างนี้แล้วก็ บันทึกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอ้ยไม่อีกอย่างดิ มีธงชาติไทยก็ เดี๋ยวนะ HD ก่อน HD เนี่ย HD logo PNG ซึ่งไออันที่ผมใช้ก็คืออันนี้ อ้าวเฮ้ยเราใช้อันนี้แหละ <laughs> งงเดี๋ยว อันนี้แหละอันนี้โอเค แล้วเสร็จแล้ว ต่อไปก็ธงชาติไทยเอ้ยธงชาติไทยธงชาติไทย ช่วงนี้เป็นไรลิ้นพันๆกันนะ ขอโทษด้วย ไทย แฟก PNG น่าเยอะแยะ มากมาย อย่างนี้อันนี้ไหม โอ้ยใหญ่ไปไหม อ่ะอันนี้ก็ได้ บันทึกไปฮะ พอเสร็จแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือหกเหลี่ยม ซึ่งหกเหลี่ยมผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็จะพิมพ์ไปว่าหกเหลี่ยมไปเลย แล้วก็ PNG น่า ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย โอ้ยไม่ใช่ ไออันที่ผมใช้มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปสักแป๊บหนึ่งนะ อ๋อโอเคผมรู้แล้ว มันสักก็คือ อันนี้ครับปึ๊บ hexagon PNG นะ เสร็จแล้วก็อันนี้เลย ใช่นี้ไหมอันนี้แหละ เสร็จแล้วก็บันทึกไปเลย นะ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะทำก็ครบแล้ว นะครับโอเคครับเสร็จแล้วหลังจากที่เราไปดาวน์โหลดอะไรมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ new ขนาดที่ผมใช้ก็คือ925 คูณ 520 โอเค นะเสร็จแล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ Open พวกรูปที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ นี่พวกนี้อะไรที่เราโหลดมา ลากไปครับ ปึ๊บ Open นะ เยอะแยะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยว นี่อ้าวไม่ใช่ รูปนี้ Ctrl A Ctrl C เสร็จแล้วเราก็เลือกมาที่นี่ Ctrl V Ctrl T Shift ลาก ลากไป ตอนแรกที่ผมกดชิปนี่ ยังไงดีวะช่างมัน Enter ปุ๊บโอ้ ภาพมันดูเบลอไป เอาไงดีครับ เอาว่าเดี๋ยวผมขอไปเลือกภาพมาใหม่แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปก่อนตอนนี้ผมก็ไปเลือกรูปใหม่มาแล้วรูปนี้ก็เดี๋ยวรูปไหนวะ รูปนั้นอยู่ไหน รูปนี้ผมก็ปิดไปแล้วก็เปิด นี่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นรูปนี้ Ctrl A Ctrl C แล้วก็ไปที่ layer ที่เราตั้งไว้ Ctrl V Ctrl T แล้วก็ลากให้ พอดีกับหน้าจอ โอ้ย โอ้โห นี่ก็เล็กเลยเดี๋ยว เอา Ctrl T ใหม่ ลากปุ๊บ น่ะ เฮ้ยทำไมภาพมันเบลออย่างนี้เนี่ย delete ไหม ตอนนี้ผมก็ ตั้งใหม่เรียบร้อย โอ้ก็จะตั้งได้ให้มันไอ้นี่ได้ คอยตั้งให้ภาพมันชัดได้ ก็ขออภัยนะที่ว่า วุ่นวายไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็มาที่โลโก้นะ Ctrl A Ctrl C Ctrl V Ctrl T โอ้โห มาแสดงเนี่ยไอ้ตรงนี้โลโก้เนี่ย เวลาเราลากเรากดชิป ลาก ภาพมันจะออกมาขนาดแบบพอดีกัน นี่ ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบไม่กดชิปแล้วเราลากปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะเบี้ยว ลากมันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาอะไรอย่างนี้ เดี๋ยว แต่ถ้าเกิดเรากดชิป ขนาดจะเท่ากัน ถ้าเกิดเนี้ยปุ๊บเราลากมาเบี้ยวไปเบี้ยวมา ลากปุ๊บ เราจะตั้งไว้ประมาณไหนดีประมาณนี้ ดีไหม หรือว่าตรงนี้โอ้ยแมว <laughs> ผมส่วนใหญ่ผมชอบตั้งไว้ตรงมุมล่าง ซ้าย นะ Enter เราอาจจะลากให้มันเห็นชัดๆหน่อย อย่างนี้ พอเสร็จแล้วนะฮะอันต่อไปก็อันไหนวะ ใช่นี้ไหมไม่ใช่อันนี้ปิดไปใช้เสร็จแล้ว ปึ๊บ อ้าว หกเหลี่ยมหาย เปิดใหม่อะ Ctrl A Ctrl C แล้วก็ Ctrl V Ctrl T เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ หมุน ให้มันมาเป็นทรง นี้ น่า เสร็จแล้วผมก็จะล่างไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ปรับให้มันตรงๆหน่อย ประมาณนี้ Enter ไปแล้ว เสร็จแล้ว Ctrl V อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ Ctrl T ปรับ ให้มันตรง นี่เสร็จแล้ว อันนี้จะอยู่ตรงนี้ Enter Ctrl V อีกรอบหนึ่ง ใช้จะรูปนี้ผมจะใช้3รูปนะเนี่ย Ctrl T ปึ๊บ ลากมาให้เป็นทรงอย่างนี้ ปึ๊บอ้าว เดี๋ยวปรับ ละเดี๋ยวปรับขนาดให้พอดีก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วแต่ layer แบบไอ้พวกเนี้ย layer ขาวเนี้ยผมจะ double click แล้วก็ drop shadow เสร็จแล้วเราก็ปรับแสงว่าจะเอามากน้อยเท่าไหร่ ประมาณนี้ โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่เกี่ยวมั้ง โอ้ยเยอะเกิน ประมาณนี้ ส่วนนี้ ความเข้ม ประมาณนี้ ไซส์ ไม่ศูนย์ไปเลย ลากศูนย์ทั้งหมดนี้จะเป็นไงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันสังเกตดีตรงนี้มันจะมีเงา ออกมา นะครับล่างก็จะเลื่อนออกมา ผมจะเอาประมาณนี้โอเค แล้วทำเหมือนกันกับ layer อื่นฮะ Drop Shadow 7เราเปลี่ยน เพราะอันนี้มันอยู่ทางนี้นะ เราก็เปลี่ยนมุมให้มันออก โอ้ยมันใหญ่ไป ประมาณ3เหรอ4แล้วกันโอเค พอเสร็จแล้วอันนี้ก็เหมือนกันอ้าวเฮ้ย Drop Shadow 4โอเค แต่นี้มันจะดูมันหนาๆหน่อยนะ เพราะผมก็เริ่มลืมๆแล้ววิธีทำ <laughs> ผมก็เอาเท่าที่ผมจำได้ จริงๆ ถ้าให้รื้อฟื้นมันก็รื้อได้แต่มันน่าจะนาน <laughs> โอเค อันนี้เราใช้แล้วเราปิดไป โลโก้ HD ก็ Ctrl A Ctrl C Ctrl V Ctrl T เดี๋ยวเราจะลากมาอยู่แถวนี้ ชิป ย่อ Enter เสร็จแล้วตอนนี้แล้วก็ HD Ctrl A Ctrl C Ctrl V อุ้ยบนเริ่ม Ctrl T ชิป ปรับไปครับ จะปรับให้ขนาดเท่ากับ HD ก็ได้ เราเอาไปเทียบไปเลย ประมาณนี้ Enter ฟบอยู่ข้างบน HD เดี๋ยวปรับ HD ให้ใหญ่ขึ้นหน่อย Enter โอ้ย เสร็จแล้วอันนี้ โอเคประมาณนี้ อันนี้นี่ลาก ประมาณนี้ก็โอเคอยู่แล้วมั้ง เสร็จแล้ว เกือบลืมอะ ไอ้ตรงนี้ อันเนี้ยที่ว่าเห็นเป็นสีฮะ ของผมมันจะเป็นสีใช่ไหมก็ ดับเบิลคลิกไป Color Overlay สีแดงแล้วแต่จะเลือกสีนะ เดี๋ยว ปรับสีตรงไหนวะ อ๋อนี่ เอาสีไหนสีขาวสีดำ สีฟ้า เอ้ยนี่มันน้ำเงิน ผมจะชอบใช้สีออกเทาๆโอ้ยเข้มไป เทาๆออกโทนขาวหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็ อันนี้เรา ใช้เสร็จแล้ว ปิดไป เสร็จแล้วนี่คือโลโก้ ก็ Ctrl A Ctrl C แล้วก็ Ctrl V Ctrl T Shift โอ้ยใหญ่ไป ปรับ ใหญ่ไปแก ประมาณนี้แล้วกันเอาไม่ใหญ่มาก Enter ผมว่าตรงนี้ขอบมันหนาไปนะ เอาไงดี ใส่ color overlay สีขาวหน่อยดูดิ มันจะหะขอบมันจะนี่ไหม ขอบมันจะน้อยลงไหม ขอบน้อยลง โอเคแต่ว่าวิธีนี้ได้ผลเอาเลย ปึ๊บ color overlay สีขาว โอเค นะ ทีนี้ขอบก็ไม่หนาไป เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยครับ ลาก ปึ๊บ เอาเฮ้ยมองไม่เห็น โอ้โหมันใหญ่เกินนี่เองว่าแล้ว เอาสัก36โอ้ยก็ใหญ่อยู่ดีอะ11อ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อย ไปปรับไอ้นี่เอาที่หลัง ลากมาข้างบนนี่P โอ้ย P I ดิ จุด1หลายคน ไม่หลายคนดิ อย่างน้อยนายแซกคนหนึ่งแหละบอกว่า เฮ้ยมึงอะเปลี่ยนเป็น part ได้แล้วมา P จุดอะไรอะไรเงี้ยอ่ะกูจัดให้ครับ A R T part เสร็จแล้วเดี๋ยว ปรับขนาด อย่างยาว ยาวไป เอาไงดีย่อขนาด enter เดี๋ยวก่อนนะ ขอไล่เรียงใหม่แล้วกัน ปึ๊บอันนี้ต้องยาวขึ้น ถ้าเกิดจะทำพาร์ทอย่างนี้ ก็คือต้องทำอย่างนี้ มันจะยาวขึ้นตรงนี้ โอเค นะแค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อย อ่ะเรา จะเซฟไป ปึ๊บ ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น PNG -24 นะฮะ save เดี๋ยวผมยังไม่ save ผมให้กดให้ดูว่า save ยังไง เพื่อ โอ้มึงก็รู้ทุกคนก็ต้องรู้กันอยู่แล้วบอกเพื่อใครไม่รู้แล้วกันนะครับ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นวิธีทำหน้าปกคลิป ในวิธีในแบบฉบับของผมนะ ก็ ขึ้นอยู่กับดีไซน์ของแต่ละคนเหมือนกับที่ผมพูดเหมือนกับที่ทำ intro เลย <laughs> มันขึ้นอยู่ดีไซน์ของแต่ละคนนะไม่จำเป็นต้องวางแบบผมก็ได้ วางแบบยังไงก็ได้เป็นแนวของคุณอะ เฮ้ยแนวนี้ ใช่ว่ะแนวนี้กูชอบแบบนี้อะไรอะไรเงี้ย ก็ จัดวางไปนะ ทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากเลยนะมัน ใครๆก็ทำได้ง่ายๆนะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับ Subscribe ด้วยก็ยิ่งดีนะครับ คอนเซ็ปต์เดิม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ